สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย <coughs> ไอขอเช็คพลังงานระหว่างคุณกับเขานะคะ อัศวินดาบ สองเหรียญ เจ็ดไม้ เจ็ดเหรียญมากับมีเจ็ดเหรียญลงมากับหนึ่งไม้อะ เอาใหม่เนาะ ขอใบเดียว เพราะเมื่อกี้ไอไม่รู้ว่า จับไม่ได้ว่าใบไหนลงก่อนใบไหนเป็นตัวขยายไง กระเด็นมาพร้อมกัน คนละฝั่ง The Wheel ขอขยาย The Wheel แปดเหรียญ อัศวินไม้ เด็กดาบ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ The Star ใต้สำรับคือ Devil Devil พลังงานเหมือน ต่างคนต่างทำหน้าที่ ต่างมุ่งมั่นในหน้าที่ของตัวเอง มีหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นบุคคลที่สามไม่ใช่ใครอื่น Devil ขึ้นมา Temperance การพบกันระหว่างคุณกับเขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรนะ สามถ้วย ควีนไม้ แต่เหมือนพลังงานของ ถ้าไม่คู่แท้ก็คู่บุญ แต่คุณต้องสังเกต ตัวเอง ว่าจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เป็นพลังงานที่หนักหนาสาหัสยังไงก็ให้อภัยกันได้ และไม่มีเจตนาที่จะทำให้ต่างฝ่ายต่างได้รับความทุกข์ แต่ความทุกข์ที่ได้มาจะมาจาก หน้าที่ของตัวเองซะมากกว่าการงาน ญาติของแต่ละฝ่ายแต่ละฝั่งที่เอาความทุกข์มาให้ อาจจะเป็นบริวารก็ได้ ถ้าไม่ใช่ญาตินะคะ เป็นบริวาร เป็นลูกน้องนะคะ เอาความทุกข์เอาอะไรมาให้ แต่พลังงาน ของคุณกับเขานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย 95% เลยจะเกื้อหนุนกัน ไม่มีทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะ ต่อให้เป็นพลังงานเดวิลแต่มาเพื่อ เพราะว่าไม่มีพลังงานแบบ จะเป็นคนที่ใจ สร้างอกุศลไง มาเจอกันเพื่อสนับสนุน เพื่อผ่อนคลาย เพื่อสร้างความสมดุลให้แก่กัน เดวิลมาในลักษณะคุณขาดอย่างนึง เขามาเติมให้ เขาขาดอย่างนึง คุณไปเติมให้ เป็นกำลังใจ เป็น ความสบายใจ เป็นบ้านให้กันและกัน บ้านที่อยู่ข้างในอะนะ หนักไปในทาง ความรับผิดชอบของใครของมัน เหมือนคนที่ออกไปทำงานไปทำหน้าที่ตัวเองถึงเวลาก็กลับมาเจอกันนะ กลับมาเจอกัน แล้วก็ให้ความสุขซึ่งกันและกัน เป็นที่พักกายพักใจ บางทีอาจจะไม่ได้รอมาเจอกันถึงจะพักกายพักใจได้ก็ได้ แต่ว่ามันมีพลังงานโซเชียลเข้ามาด้วย นั่นก็คือว่าการติดต่อสื่อสารผ่านโซเชียล สู้ๆนะตัวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ฉันเชื่อว่าเธอทำได้นะ จอร์จมันยอดมาก อะไรอย่างเงี้ย จะมีพลังงานแบบ คอยให้ไฟกันและกัน ให้ไฟให้เชื้อในการทำงานนะ เป็นบ้านให้กัน เป็นเชื้อพลังงานที่ดี เป็นแหล่งพลังงานที่ดี เป็นแบตเตอรี่ที่ดีให้กัน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณกับเขามีพลังงานเหล่านี้ก็ไปต่อนะ หากใครไม่มีพลังงานเหล่านี้จะไปด้วยก็ยินดีนะคะ มีควีนไม้ คิงไม้ 3 เหรียญ 10 เหรียญ 1 ถ้วย 5 ไม้ The Emperor 9 ไม้ 2 เหรียญ 10 ถ้วย The High Priestess Judgment ไพ่พระ ไพ่ The World เด็กถ้วย ไพ่ Strength Hangman เด็กดาบ ใต้สำรับ 8 ดาบ คุณทำให้เขารู้สึกยังไงในตอนนี้ มันเป็นพลังงานที่ คิดถึงแต่มาหาไม่ได้ พันธะมือที่สามปัจจัย มือที่สามขอตัดคำว่ามือที่สามออกไป ปัจจัยที่สามเพราะว่ามันมีเหมือน บริวารผู้คน กรรม หรือสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรบางอย่างที่รั้งตัวเขาไว้ หรือว่ากั้นระหว่างคุณกับเขาไว้ ไม่ให้เจอกันแบบรูปธรรม แต่ก็หาได้กั้นนามธรรม หรือคลื่นพลังงานที่ดีๆ ที่มีต่อกันได้ไหม ยังไงก็บล็อกกันไม่ได้ในความสัมพันธ์ในคลื่นพลังงาน โทรจิตคลื่นพลังงานรับรู้กันได้ในสัญชาตญาณไพ่พระไพ่ The High Priestess The World Hangman มา Strength มา พลังงานจัดเต็มมาก เวลาที่คิดถึงกันก็คือนั่งอยู่คนเดียวอะแล้วก็เหมือนส่งพลังงานให้กัน ก็เหมือนกับขึ้นโทรศัพท์อะบางทีถ้าไม่มีสัญญาณอะไรเงี้ยก็จะคุยกันไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ในบริเวณนั้นเขาต้อง มีที่ที่ไม่มีผู้คน ถ้ามีผู้คนเยอะพลังงานจากผู้คน มันก็จะทำให้พลังงานของเขาติดต่อกับคุณไม่ได้ คุณกับเขาก็เหมือนกับรู้ว่าพลังงานตรงไหนคือพลังงาน ดีที่สามารถส่งสัญญาณหากันได้โทรจิตหากันได้ ขอใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ คุณมีพลังงานดีมากๆ สมมติว่าทุกวันนี้เขาเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม มีตำแหน่ง มีเก้าอี้ มีหัวโขนหลายใบ มีหมวกหลายใบที่แบบต้องสลับสับเปลี่ยนกันโดยอัตโนมัติตั้งใจและไม่ตั้งใจ มันคือการที่จะต้อง พาระหน้าที่ให้ไปตลอดรอดฝั่งใดๆก็ตามเนี่ย แหล่งพลังงานหลักพลังงานใหญ่เลยนะ มาจากคุณ ตัดของวัตถุอำนาจชื่อเสียงเงินทองไปได้เลย พลังแหล่งพลังงานไม่เกี่ยวกับ รูปธรรม ไม่เกี่ยว คุณอาจจะมองว่าเราไม่เห็นมีอะไรเลยเรา แต่คุณมีพลังงานดีๆในตัว คุณคือแหล่งพลังงานหลัก เป็นพลังงานแห่งความจริง เป็นพลังงานความบริสุทธิ์ไม่มีมายาเคลือบแฝง เป็นพลังงานที่ใสสะอาด บางคนมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีพลังงานที่ใสสะอาดได้ทุกวันทุกวี่ถ้ามีก็ดีนะคะ แต่เวลาที่เชื่อมต่อกับเขา เวลาที่คุณให้กำลังใจเขา อธิษฐานถึงเขามันมาจาก ลึกๆภายในของคุณที่ส่งไปให้ เขารับได้ แม้แต่บางทีในทางโซเชียล คนอื่นอาจจะโชว์เขาในด้านของวัตถุในรูปธรรมมีมากมายก่ายกอง แต่เขาไม่ได้แสวงหาในตรงนั้น อาจจะ10 เหรียญเนี่ยอาจจะเอานู่นนี่นั่นมาให้เขาเพื่อให้เขาได้มีความสุขกายสบายใจ เพื่อให้เขาได้ ชุ่มฉ่ำได้เขาได้เต็มอิ่ม แต่เขาไม่ได้หิวในด้านของเขาไม่ได้กระหาย เขากระหายน้ำแต่เขาไม่ได้หิวข้าว หากจะเอาข้าวเอามาจากภัตตาคารไหนก็ตามมาให้เขา เขาก็ไม่กิน เพราะเขากระหายน้ำเขาอยากได้อากาศ เขาอยากได้น้ำที่บริสุทธิ์ ซึ่งคุณมีหนึ่งถ้วย คุณมีสิ่งที่เขาต้องการ <coughs> ซึ่งคนอื่นไม่มี คุณมี ความบริสุทธิ์ ความซื่อ ความใส แต่ก็ไม่ใช่แบบคิกขุอโนเนะนะ ไม่ใช่ มันเป็นพลังงานเพียวๆ ไม่ได้ผสมปนแต่งเจืออะไรใดๆ แต่แค่รู้ว่า มันไม่ได้ต้องประดิษฐ์ประดอยถ้าเป็นคำพูดสมมติว่าเป็นคำพูด ก็จะเป็นคำพูดที่เขาชอบจากคุณก็คือไม่ได้ประดิษฐ์ประดอยให้สวยหรูสวยงามในคำพูดนั้น คุณพูดด้วยความจริงใจออกไปจากข้างใน คำพูดมันเป็นแค่สิ่งที่สื่อสารที่มนุษย์ตั้งขึ้น มีชนชั้นวรรณะ มี คือคำพูดของคุณอาจจะพูดในสมัยแบบอย่างถ้าเราได้เคยดูหนังบางระจัน ข้ารักเอง หรืออาจจะลึกกว่านั้นภาษาแบบพ่อขุนราม แต่แววตาหรือว่าสื่อมันสื่อได้มันเป็นคำที่ธรรมดา สำหรับเขา คือมันไม่เจือปนจะ นั่นแหละ มันเป็นพลังบริสุทธิ์อะ ซึ่งผู้คนภายนอกเนี่ยที่ให้มาก็คือมันต้อง เอาไปแปลมันไม่รู้ว่าเชื่อถือได้ไหมมันปรุงแต่งเยอะ ปรุงแต่งในคำพูดปรุงแต่งในเจตนาอีกเขาอยากให้ คนอื่น อาจจะอยากให้เขาเข้าข้างก็เลยสื่อสารก็เลยปรุงแต่งเยอะปรุงแต่งเจตนาเข้าไปอีกให้เขาเชื่อแล้วก็ประดิษฐ์ประดอยคำพูดอีกโน้มน้าวเขาอีก เขาต้องมา แยกแยะอันไหนน้ำบริสุทธิ์อันไหนน้ำมันแต่ของคุณน่ะมันเป็นน้ำบริสุทธิ์ล้วนๆมันมาเจตนาที่เขาสามารถสัมผัสได้ว่าเชื่อถือได้ ไม่ต้องมาเสียเวลาแยกแยะ แล้วคุณไม่ได้พูดให้เจ็บ เจตนาของคุณไม่เจ็บแต่คนอื่นฟังอาจจะเจ็บแต่เขาไม่เจ็บ นั่นไอถึงพูดถึงว่าความถี่มันได้ความถี่มันตรง ก็คือไม่ได้ถือสา อะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ถือสาแล้วอ่ะต่อให้ดูเหมือนหนามมันจะทิ่มมันปักมันเจ็บถ้าเราไม่ถือสากันอ่ะ มันก็ไม่เจ็บเพราะว่าไม่ได้คาดหวังว่าต้องปรุงแต่งหรือต้องมีมายาเคลือบต้องเอาน้ำตาลมาใส่ให้มันหอมหวานผสมน้ำหอมลงไปคุณไม่มี คุณคือแหล่งพลังงานเดียวที่เขาแบบเชื่อถือน้ำใจได้ แม้แต่คนในครอบครัวหรือว่าที่ทำงานเดียวกันนะด้วยภายใต้10เหรียญนะ เอา ของมาบรรณาธิการนะคะแต่งสวยมาให้อย่างเงี้ย ไอ้การที่เขารับไว้ หรืออาจจะเป็นซองใต้โต๊ะเขาอาจจะเขาหลีกเลี่ยงอยู่แล้วคนคนนี้ นะเพราะว่ามีพลังงานของมีไพ่พระเดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังมีไพ่พระมีไพ่ The World ขึ้นมาอีก มันมีปัญหาหลายอย่างที่จะต้องเลี่ยงแล้วก็รับด้วยหน้าที่จำเป็นต้องรับอย่างเงี้ย หาพบปะผู้คนเยอะแยะมากมายแต่หาได้เหมือนคุณไม่เหมือนคุณสักคน เขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่จริงๆมีไพ่ The Emperor ขึ้นมาด้วยเป็นเจ้าคนนายคนถ้าเขาไม่ได้มีตำแหน่งก็แสดงว่าเขาเป็นทรง power อะทรงมีพลังอะ แล้วเวลามีพลังเนี่ยผลประโยชน์ก็อยู่กับเขาผู้คนห้อมล้อมเขาแน่นอน แต่สำหรับคุณเนี่ย คุณกลับ ไม่อะ ไม่มีคุณคือไม่ได้ต้องการเข้าหาเขาไม่ได้ต้องการที่จะไป เอานู่นเอานี่ไปเสนอหรือว่าเอาตัวเองไปขายในลักษณะไปโฆษณา ฉันมีดีอย่างนั้นนะฉันมีดีอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่ถ้าคุณจะขายคุณขายในลักษณะ ฉันไม่มีอะไรเลย <laughs> อันนั้นก็ มีแต่เนี่ยความสามารถตรงนี้แต่ไม่รู้จะทำให้ได้หรือเปล่านะแต่ก็จะทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคำพูดอ่ะ ไม่ได้เชิงท้าทาย ความเป็นก้าวไม้เนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะมีฝีมือนะคะอีกไม้หนึ่งก็เป็น10ไม้ก็รวบเก็บกินทั้งหมดแล้วอะจะล้มกระดานได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ่อมตัวแต่ไม่ใช่ถ่อมตัวแบบกุมมือแล้วแบบเหาะไหลห่อไม่ใช่นะแต่จะถ่อมตัวในลักษณะก็ทำได้ประมาณนี้แหละให้ไปตัดสินใจเอาเองไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อไม่เอาตัวเองไปขายแล้วต้องซื้อฉันนะต้องนู่นนี่ฉันนะโดยฉันแบบแถมนี่ให้แถมนั่นให้ไม่ ซื้อก็ซื้อ นะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากลับมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับอย่างเงี้ย ไม่มีความงอน ไม่มีความเร้าหรือ นะ ซื้อก็ขาย ไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ถ้าจะกลับมาใหม่ ไม่งอนว่าทำไมไปซื้อร้านนั้น ไม่งอนว่าทำไมไปเลือกเจ้านั้น แต่อาจจะมีการดิวกันในลักษณะที่แบบชาญฉลาดอยู่ นะก็จะมีพลังงานในลักษณะที่ ทำยังไงที่จะแสดงความสามารถให้เขาเห็นนะตัวคุณอาจจะแสดงความสามารถว่าของฉันนั้นมันดีจริงจริงๆแต่ไม่จำเป็นต้องโฆษณาด้วยคำพูดแต่เดี๋ยวเอา มาตรฐานนะให้เห็นเลยนะคะให้ดูเลยอย่างเงี้ย เจตนาดีแล้วก็ปฏิบัติแล้วทำออกมาแล้วมันรูปร่างอะ ผลลัพธ์อะมันเกินคาดเอาตรงเนี้ยมาให้เห็นดีกว่า แต่ไม่ใช่ปั้นน้ำเป็นตัวนะ <laughs> อะไรบางอย่างในตัวคุณทำให้เขาเข้าถึง สัจธรรม เพราะความเป็น The High Priestess The World และ Hangman ของคุณหรือเปล่า ก็คือว่าต่อให้โลกมันจะหมุนเวียนยังไง มันจะก้าวไกลสักแค่ไหน ต่อให้ AI ทุกวันนี้ AI มีเยอะ แต่คุณอาจจะเชื่อในอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ AI ไม่มี ที่คิดไม่สามารถที่จะคิดได้ด้วยตัวเอง คือ ปัญญาญาณ คือโทรจิต คือความคลื่นความถี่ที่มนุษย์เรามี High Priestess The World Hangman ต่อให้ AI เก่งกาจสามารถทำงานได้ทำข้าวผัดได้ ทอดไข่ได้ หรือผลิตอะไรต่างๆได้ แต่ก็ทำตามมนุษย์สั่ง แต่ปัญญาญาณพุทธิปัญญา AI ไม่มี คุณอาจจะไปทำให้เขาเห็นจุดๆนี้ก็ได้ แล้วก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า อยากจะแสวงหาอะไรบางอย่าง ในด้านของคือพลังทาง ความเชื่อตรงนี้เขาสัมผัสได้ในการ ที่มีการสื่อสารกับคุณนั่นแหละ มันอาจจะมีอะไรมาชนกันแล้วเหมือนเขารู้สึกคิดถึงคุณ แล้วคุณก็ โทรหาเขาหรือส่งเมสเสจหาเขาว่าเป็นไงบ้าง ไม่สบายใช่ไหม ทุกข์ใจอยู่ใช่ไหม อะไรเงี้ย เป็นสัญญาณให้เขามีความรู้สึก คุณรู้ คุณรับรู้ได้ คือไม่ต้องถามว่ารู้ได้ไงอ่ะ รับรู้ได้ แต่มันโดนบล็อกอยู่ โดนบล็อกในหน้าที่เนี้ย ไม่ใช่มือที่สามในลักษณะเป็นคนที่แบบเข้ามา ชิงมาแย่งนะ แต่จะมาใน บริวารปัญหาหน้าที่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโดยตัวของเขาเองน่าจะมีหน้าที่ใหญ่หลักๆที่ดูแลอยู่ ที่ต้องตัดสินใจ แต่คุณก็ไปทำให้เขารู้สึกว่า มันต้องไป the show must go on แล้วก็ต้อง the best ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย ไม่ได้งานนี้ไม่ได้แข่งขันกับใครเลย แค่ แก้ปัญหาไปให้มัน ได้มันตรงกับทุกจุดแค่นี้ก็โอเคแล้ว มี8ถ้วยใน Empress นะ อยากกลับมาเจอกับคุณ ถ้าไม่ได้เจอกันก็ปรารถนา นะ เดี๋ยวให้งานเสร็จแล้วจะกลับมาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ Tower ขึ้นมาเนี่ย สี่ดาบ ไปพักผ่อนหย่อนใจด้วยกัน เป็นพลังงานอะไรบางอย่างนะ มันมีพลังงานฮิลให้กันและกันด้วยนะคะสองไม้ แล้วก็พอเสร็จจากภาระหน้าที่ก็ จะมีเซอร์ไพรส์เนี่ยไอไม่แน่ใจว่ามีเอกสารความถูกต้องชัดเจนอะไรมาเกี่ยวข้องไหมแล้วก็ได้มีโปรเจกต์ใหม่ๆแล้วได้ทำอีกนะคะ เหมือนมาชาร์จแบตอะอยากกลับมาชาร์จแบตกับคุณแล้วก็มีพลังอีก แล้วคุณก็ได้ ชาร์จพลังงานจากเขาด้วยนะคะ มี The Sun รออยู่นะ King ดาบกับ The Sun พอเวลาเขาชาร์จแบตจากคุณแล้วจากสี่ดาบนะมาชาร์จแบตกับ The Empress แล้วเขาก็มีพลังแล้วก็มีพลังงานแบบ ใช่อยู่กับคนที่ใช่นี่แหละด้วย Justice แล้วพลังงานเขาก็ค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้น มันคืออาการบาดเจ็บทางการเหนื่อยนะบาดเจ็บทางจิตใจทางอารมณ์ไม่รู้ไปเจออะไรมาบ้างอะ มาเจอคนที่ใช่พลังงานที่ใช่แล้วค่อยๆฟื้นฟูนะ เออไม่กลัวละจะมีความ active แล้วอยากจะทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาแล้วได้พลังแล้วด้วยเด็กไม้แล้วก็ มีความชุ่มฉ่ำภายในใจนะ Queen ถ้วยขึ้นมา แล้วก็แกร่งขึ้นมาเป็น King ดาบ แล้วก็เนี่ยเป็น The Sun ไปต่อได้เลย นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าเขาอยากขอได้เขาอยากขออะไรจากคุณ ก่อนที่จะเจอกัน ก่อนที่จะ พูดคุยหรือติดต่อกันหรืออะไรใด ๆ เนี่ย เขาอยากขออะไรระหว่างนี้ เพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ได้นะ เห็นแปดดาบแล้วสงสาร อันนี้บางพลังงานนะคะ อาจจะไม่ตรงทุกพลังงานนะ สถานการณ์หน้างาน หน้างานใครหน้างานมัน อ่านไพ่แค่เป็นไกด์เป็นแนวทางให้ รับแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ กลับไปนะคะ หากเขาขอได้เขาอยากขออะไรจากคุณ แปดไม้ การพูดคุยติดต่อสื่อสาร สี่ถ้วย เพราะถ้าจะให้เขาเป็นฝ่ายเริ่มเขาคงไม่กล้า ไม่กล้าหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่งามที่จะรับ เดี๋ยวก่อนนะ สี่ถ้วยใบนี้ไอ้นึกถึงมารยาท คือฉันมีเยอะแล้วอะฉันไม่กล้ารับหรอก ไม่ใช่ไม่เอานะ แต่ คิดอยู่ อยากให้ติดต่อหรือว่าอยากให้ทำอะไรให้ แต่ถ้ามากเกินไปอ่ะไอขอใช้คำว่า ถ้ามีแล้วจะไม่รับ ไม่กล้ารับ ถ้าเป็นขนม อ่ะมีเยอะแล้วอ่ะขอแค่คำพูดหรืออะไรที่ พูดอะไรออกมาแล้ว ทำให้เขารู้สึก เชื่อถือได้ เขาเชื่อถือได้อยู่แล้วเนาะขอบคุณ เป็นคำพูดอวยพรนะหรือสบายดีไหม เชียร์ ไปต่อนะฉันเชื่อว่าเธอทำได้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นของฝาก เป็นรูปธรรมน่าจะมีครบแล้วนะเกรงใจไม่กล้ารับ The Magician ธุรกิจ พลังงานอธิษฐานไม่จำเป็นต้องส่งข้อความหรือได้ยินเสียงก็ได้ คือไอ้ดูพลังงานแต่แรกแล้วคุณกับเขาสามารถสัมผัสพลังงานดีๆได้ซึ่งกันและกัน อธิษฐานให้เขาได้ชัยชนะประสบความสำเร็จ บางพลังงานก็มีการติดต่อสื่อสารเนาะบางพลังงานก็ไม่จำเป็น Death เนี่ย The Magician กับ Death อะ เป็นพลังงานเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือส่งข้อความไปฝากความคิดถึงถึงอะไรอย่างเงี้ย Devil อัศวินเหรียญ ขอแค่ว่าพลังงานที่ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อกันแค่นั้นเองถ้าเป็นพลังงานมาก็คือ หากคุณมีพลังงานหงุดหงิดพลังงานร้ายๆอยู่ให้เคลียร์พลังงานตัวเองนะคะ เขาก็ปรารถนาว่าถ้าคุณอยู่ในความทุกข์ความเศร้ามี Death กับ Devil ขึ้นมาขอให้คุณจัดการได้ คนคนนี้มีทั้งอยากได้และไม่อยากได้จากคุณนะ ที่ไม่อยากได้จากคุณคือ ไม่อยากให้คุณอยู่กับความทุกข์นานอยากให้คุณดับทุกข์ได้ไวๆไอ้สิ่งที่อยากได้ถ้าคุณส่งได้ถ้ามีเวลาส่งพอคือเคลียร์พลังงานตัวเองหากดับทุกข์ได้แล้วในจังหวะนั้น ก็ส่งพลังงานดีๆมาได้ส่งคำอวยพรมาได้นะอะไรอย่างเงี้ยรับรู้ได้ ระลึกนึกถึงได้แล้วถ้าจะเป็นข้อความมาก็ หากเขายุ่งๆอยู่เขาก็ จะหาเวลาแบบอ่านแล้วก็ กลับมามีของฝากกลับมาด้วย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ